มาเจ้า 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 วันนี้โมจิเข้าครัวกับแม่กิ๊ฟเสนอเมนู ปลานิลนึ่งซีอิ๊ว เนื้อปลานิลใส่แครอท แล้วก็ผักต่างๆ ที่หนูชอบ โมจิกับแม่กิ๊ฟจัดผักใส่ไหซื่อ ใส่ป๋าแล้วก็ไปนึ่งเลย จากนั้นก็จะมาทำน้ำซอสราดป๋านึ่ง แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำมันหอย คนๆๆ ให้เข้ากั๋น เติมน้ำใหม่ได้ลงไปสักหน้อย จากนั้นก็บดเคี่ยวน้ำซอส แล้ววาลอมาฟังโมจิเล่าเพลง และยอมยอม เอาไปหยอกแม่เธอ เอาไปฝากพ่อเธอ ฉันไม่ต้องการรักที่เธอบอกกันแค่หยอก ฉันไม่ได้รัก ก็จะเรียกอัวทำไม กลับมาทำอาหารต่อ ปลานึ่งซีอิ๊วก็เสร็จเรียบร้อย มาเจ้า มาเจ้า มา โอมเพียจะเอโมจิ วันนี้ปี้โมจิมาจิมกับป้อโยแม่กิ๊ฟ น้องโมโนหลับไม่ได้กินจำให้ ปลานึ่งของโมจิลำขนาด มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นเจ้า ฝากเมตตาเอ็นดู กดไลก์กดแชร์ ให้โมจิกับป้อโยตวยเจ้า